สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หัวอกคนเป็นแม่รับไม่ได้ แม่น้ำหนึ่งเตรียมลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเหตุกราดยิงศูนย์เด็กเล็ก เจ้าแม่ใบ้หวยคนดังแม่น้ำหนึ่ง หัวอกคนเป็นแม่เตรียมลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวเด็ก เหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู ข่าวด่วนคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตกว่า 30 ราย โดยทางด้านคนร้ายได้เข้าไปก่อเหตุกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่แล้วหลบหนีไป ขณะนี้คนร้ายหลบหนีขับรถโตโยต้าทะเบียน 6499 เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งไล่ล่า เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายก่อเหตุกราดยิงในศูนย์เด็กเล็ก 32 ศพ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกให้ออกราชการเมื่อปี 2564 ทราบชื่อผู้ก่อเหตุว่า 10 ตำรวจโทปัญญาคำราบ เป็นอดีตตำรวจสภ.นาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ในเวลาต่อมามีรายงานว่าผู้ก่อเหตุได้กลับไปที่บ้านหลังที่ได้ก่อเหตุบุกยิงที่ศูนย์เด็กเล็ก หลังจากนั้นได้ใช้ปืนยิงภรรยาและลูกก่อนปลิดชีพตัวเอง ตามเสียชีวิตนอนกองรวมกันที่บ้าน ล่าสุดทางด้านแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังได้ออกมาโพสต์ข้อความ แสดงความเสียใจต่อเหตุกราดยิงจังหวัดหนองบัวลำพู โดยทางด้านแม่น้ำหนึ่งเตรียมลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเหตุกราดยิง โดยทางด้านแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า พรุ่งนี้หนูไปหนองบัวลำพูนะคะ ไปมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บ ไปในฐานะหัวอกคนเป็นแม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ